ทำปลาเด็กตอนล่าทแทะแซ่บสะอาดคู่ขว,ว่คนเหล่าหอดสถานีเบี่ยงจัน,ลจน,น,นเลยเจ้าสบะเดท่ันร์ส้มมินีเฮ้ามาเบิ่งเขาข้าวการหว่วมมือระหว่างจีนอาเซียนโดยเฉพาะแมนโครงการก่อสร้สางเส้นทางรถไฟ BRI ระหว่างจีนและกับอาเซียนเจ้าท่านผู้ชมแน่นอนโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟ BRI สายทัมอิตระหว่างจีนอาเซียนกับในก่อสร้สางสำเร็จ โดยเฉพาะแมนโซปโปปล่าเป็นศาสตร์อิตท,ที่มีายแดนร่นวมกันร่วมจอดระหว่างจีนะนะครับโซปโปปล่าถือว่าโครงการก่อสร้างสิทันรถไฟนับแต่า,ายแดนบอฮานบอตินจนมหาหอดคนวิ่งจันทร์กัดถือสางสำเร็จเจ็ดสินเป็นที่เหยียบห้อยและการเปิดน้ำใสอย,ย่างเป็นทางการในปี2 0 2 1ที่ผ่านมาเฮาก็าเห็นได้ว่ามีทางผู้โดยสารจำนวนบอ่อหน่อยและการขนส่งสินค้าเป็นขบวนฟุดฟื่น จะมีการเติบญ่ขยายตัวยิ่งขึ้นไปม,มัมนี้เอนมินก็จะมานําเสนอโครงการก่อสร้สางเส้นทางรถไฟในโครงการเดียวกันนี่แหละทั้งผสม BRI แต่ว่านี่เป็นโครงการก่อสร้สางเส้นทางรถไฟระหว่างไทยจีนโดยที่ว่าโครงการก่อสร้สางเส้นทางรถไฟไทยจีนหานองคายเวียงจันท์ขาดว่ามีความคืบหนา้าและก็เป็นไปได้ว่าจะให้มีการก่อสร้สางสำเร็จในปี2018 ตามการในงานของทางหนังสือพิมพ์บักกอกโพสต์สำหรับการก่อสร้างในภาคส่วนหนีแมนอยู่ในเส้นทางเสื่อมจอดต่อระหว่างเส้นทางรถไฟลาวจีนมันกาจะเป็นการเปิดกระลโอกาสไม่เพื่อการสุกยู่การค้าในภาคพื้นและการเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจอื่นๆให้มีการเติบในขยายตัวขึ้นอย่างบริยุทธ์อย่างนอกจากนั้นกานจะมีการ ประกอบส่วนให้ทางผู้โดยสารเดือนทางผ่านเส้นทางรถไฟระหว่างเล่าจีนหลายขึ้นจะสำหรับส่วนทางรถไฟไทยจีนแมนนระยะทางประมาณ 6. กหอยกิโลเมตรจากน้องค่ายไปหาบางกอกเมืองหลวงของประเทศไทยเมื่อการก่อสร้างทุกภาคส่วนของทางรถไฟไทยจีนสําเร็จแล้วมันก็จะเป็นการเล่งรัดในการขนส่งสินค้า และกกับภูเรซานหรือว่าปัะชาสนระวางไท้กับจีนโดยผ่านทางเหล่าไร้ขืนสำหรับเส้นทางรถไฟเล่าจีนและก็เส้นทางรถไฟไทยจีนแมันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางที่ได้ว่างไวในคนเขตที่เพิ่นมีการวางแผนเนาะเสียมจอดระว่างสิงคโปร์ไปหาคุณมิงหรือว่าคุณมิงไปถึงสิงคโปร์แต่ว่าแน่นอนก็จะมาเสียมจอดระวังจีน กับล่าไทยผ่านมาเลเซียก่อนจะหอดสิงคโปร์จต่สำหรับเส้นทางรถไฟล่าจีนที่ว่าเล่นจากเริ่มต้นจากคุณมิงของจีนเขามาถึงนะครนเวิยง,งจันของโซปโปราลาวเมน่าได้เปิดให้บริการเป็นที่เหยียบหอยแล้วทัาประสมในปี2 0 1ที่ผ่านมาและก็ได้มีการเปิดละเฮดให้การค้นสูงสินค่าคนสูงู้โดยสาร ก็ถือว่ามีความสําคัญมีขบวนการฟืฟ้นฟื้นขนส่งสินค้าหลายตนชงโพยซานเป็นจํานวนร่วงหลายเส้นเดียวกันส่วนว่าตัวเลขเฮาแอดมินก็เคยบอกมาในระยะก่อนมาถประสบในคลิปก่อนและก็มันก็จะกลายเป็นประตูการข้าที่ว่าสําคัญระหว่างอาซีตเวตออกเซียนไต่กับจีนโดยทางรถไฟขนส่งสินค้าจาก RC อาซีสามารถนีไปถึงยุโรปใด ในเวลาที่ว่าสันถ้าหากว่าโครงการก่อสร้างเสินทางรถไฟระวางเศรษฐเอเชียหรือว่าอาซิเตวินออกเสียงใต้กับจีนสําเร็จแล้วก็เฮ็ุให้เวลาขนส่งสินค้าระวางทางอาซิเตวันออกเสียงใต้หรืยว่าเศสษฐเอเชียในเนาะอาเซียนนี่ละ่ะท่านผู้ชมไปหายุโรปนี่จะใส่เวลาอนขางสัน้นเหตุให้ทางบริษัทที่ว่าจะขนส่งสินค้าไปยังยุโรปนี่ได้มีการขยาย ธุรกิจขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจนี่เพิ่มขึ้นหลายสินค้าอาเซียนที่จะเข้าไปสู่เออรปลแน่นอนมันก็ต้องเดนผ่านทางเส้นทางรถไฟระว่างอาเซียนเฮานี้เนาะเข้าไปทางโซเจีนก่อนจะหอดเออรปและเพื่อนเองก็มีคววมขาดไม้เยท่านผู้ชมเพื่อนก็นขาดว่าอ่าถ้าหากว่าผ่านขนส่งผ่านทางระบบล่างระวางอาเซียนเข้าจีนออกสู่เออรปนี่นะม่นจะใช้เวลาสั้นเลท่านผู้ชมสั้นนี่โดนปไนได แน่หนอนนทู้ชมเพิ่นวาจากอาเซียนไปหาเอ,อรปบโดยผ่านระบบล่างจะใช้เวลาเพียงแต่สิบหาหาสาวันเท่านั้นกงกันขามนทป้ชมในปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าส่งสินค้าจากอาเซียนไปเอ,อรปบโดยผ่านทะเลแมนจะใช้เวลายาวนานถึงสี่สิบหามือเจาะกระองมาสเดียเบื่องหนาะว่าระบักสิบหาหาสองวัน 4 5มือมันพุ่ตนกันหน่วยได้เพียงใดไม่บรกแต่ผสมถ้าหากใส่ระบบล่างกับระบบคนส่งทางทะเลเจ้าแน่นอนนักธุรกิจอ่าทานวิไลสุวรรณอ่าทานเองก็าด้กาวว่าประเทศเล่าเองกัถที่ว่าจะมีโอกาสที่ดีในการสุกยู่การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนักจากที่ว่าผ่านมานี่นะนอกจาผสมได้เปิดเส้นทางรถไฟระหว่างลาวจีนเศรษฐกิจลาวก็ค่อยๆเติบในขยายตัวขึ้นสร้างโอกาส และกสรสังการข้าระวงังเลาากับจีนนี่โดยผ่านเส้นทางรถไฟการขนส่งกับวขึ้นเนื่องจากว่าประเทศเราในปัจจุบันนี้่นี่แม่นว่าเป็นนอนอยู่ในภาคส่วนหนึ่งของอาเซียนและนอกจากนั้นก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีขีดจํากัดของตลาดลาาที่จะส่งผ่านไปทางทะเลแต่ว่าหลังจากทีว่ามีเส้นทางรถไฟระวางเล้าจีนแล้วนี่นะก็เปิดโอกาสให้เลาานี่ คัดจีวและกัติดปีกในการขนส่งสินค้าออกสู่ยุโรป้อย่างสะดวกสบายในนอกจากนั้นตลาดเลาานี่กาจะบโบมีเขตจำกัดเนาะ,ะจะเป็นส่วนหนึ่งของเขตการค้าเสรีอาเซียนประเทศในอาเซียนเฮาเองก็ถือว่ามีพลเมืองหลายถึง6หอยล้านคนแตทถ้าผสมสำหรับประเทศเาวลนานะถ้าหากว่านำใส้เส้นทางรถไฟเาล้าจีนที่ว่าส่สมต่ออาซีและก็ยุโรปในย่างเต็มที่สะดวกสบาย ในยนเยาวนี่ประเทศลาวก็จะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาคือกันกับสิงคโปร์ในฐานในก่าออกแบบนั้นอ่าคือกันกันกบประเทศสิงคโปร์ที่เป็นศูนย์กลางทางทะเลระหว่างอาเซียและยุโรปเลาวอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางทางรถไฟระหว่างอาเซียและยุโรปนี่ถ้าผอสวมเปิดเปรียบเทียบเนาะระหว่างลาวกับสิงคโปร์นี่แม้เพิ่นเปรียบเทียบได้แต่หากว่าโครงการกอสรสาเส้นทางรถไฟระหว่างจีนไปถึง สิงคโปร์ได้เป็นเปรียบเทียบฟ่าเล่าก็จะมีการเจริญเติบโตจะมีการพัฒนาคือกันกับประเทศสิงคโปร์ด้วยที่พยนกให้เห็นเกี่ยวกับการเสื่อมจอดววระวังสิงคโปร์นี่นะเป็นเป็นศูนย์กลางทางทะเลหนะระว,วังอาเซียนกับยุโรปอันนี้เนาะถือว่าเป็น,เป,นเป็นการได้งานของ่านทีเดียวผ่านมาฮะนะจมะมาหอดวันที่3พฤศจิกายนสาสำหรับทางรถไฟลาวจีนก่าเมนว่าเด็กคนทรงผู้ดยสารถึงซอยสามหลานกัวคน จากยสิปประเทศและกาเขตแควนและกาได้คนทรงสินนขาเขาห่วมเราวาง12ประเทศอของขอดีเริมหนึ่งแล้วหนึ่งเส้นทางในวบว่า BRI ซึ่งร่วม,มนอทผสมซึ่งร่วมทั้งมดร่วมทั้งไทยและกัเวียดนามนี่เมนอิงตามการได้งานของสืนสน่อมวลชนที่ว่าเขาบอกว่าเจ้าสามหลานโคคนของเส้นทางรถไฟล่าจีนเมนว่าร่วมทั้งลาว อยู่ในประเทศจีนตามคงตามแล้วเส้นทางรถไฟลาวจีนมาสันสานาำผู้สมสําหรับสินค้าที่ว่าส่งผ่านทางรถไฟจากลาวประกอบมียางพารามันตน้นกา,ฟาแฟแทาดและกัโพเทสเนาะเป็นต้นในขณะที่สินค้าอุปโภคทั่วไปแมนเป็นสินส่วนกลจักรสินส่วนรถไ่และกัสินส่วนของอิเล็กทรอนิกส์แมนว่าส่งมาจากประเทศจีน โดยทั้งผู้เสียว้านกล่าวว่าเดียวนี้ประเทศส่วนใหญ่แมนได้ซุ้มใส่การปรุงแต่งผลิตภัณฑ์เกษตรและกระแฮทาดเพื่อส่งออกผ่านทางรถไฟลาวจีนและลดผ่อนปริมาณคนส่งสินค้าที่ว่าบริด้ปรุงแต่งที่ส่งออกในปัจจุบันอันนี้แมนจะเป็นการเพิ่มมุ่นค่าไหเกสินค้าส่งออกในสางไรับเป็นเงินตาต่างประเทศที่จำเป็นหลายไหแก่ประเทศลาว จากตับโสมนี้ที่ว่าเป็นข่าวๆที่เห่าด้ได้งานให้ตับโสมเลยรับผู้เนาะเกี่ยวกับโครงการก่อสร้สางเส้นทางรถไฟลาวไทยเรีวยกว่าเส้นทางรถไฟไทยจีนไทยลาวจีนออกซูมาลีสิงคโปร์ถ้าหากก่อสร้สางสาเร็จก็จะ,ะมีการสร้างเศรษฐกิจรวมกันนี่แหละทางฝ่าย่างก็ไเลยับผลประโยชน์ร่วมกันเนาะนี่แมนเป็นการได้งาน จากทั้งบังกอกโพสต์และกาทางเวียงจัดทรมขอบใจที่ทางเขามาหับสม้มอย่าลืมเป็นกำลังใจให้อดินด้วยการกด subscribe